คุณประจงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า ไปทราบได้อย่างไรว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอด
อ๋อระยะแรกนี่ไอมากค่ะ ไม่มีเสมหะไม่มีอะไร
ไม่ผอมไม่ซูบเซียว
ค่ะยังค่ะยัง
ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
คือถ้าฟังจากพื้นฐานตรงนี้แล้วไม่น่าไม่น่าที่จะมีเรื่องของมะเร็งปอดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นอ่ะเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
ค่ะค่ะ ก็คุณหมอก็สันนิษฐานว่าเป็นวัณโรค
อ่ะก็ตีตี
วัณโรคก็ให้ ตรวจเสมหะสามครั้ง สแกนเข้าอุโมงค์อะค่ะ
ครับ
เอ็กซเรย์นะคะ
อ่า เอ็ม อาร์ ไอเลย
เอ็กซเรย์ก็เห็น ปอดข้างนี้มีครึ่งเดียว
ปอดข้างซ้ายมีครึ่งเดียว
ค่ะเป็นนอกนั้นเป็นฝ้า เป็นฝ้ามองไม่เห็น
ส่วนอีกข้างหนึ่งปกติดี
อีกข้างหนึ่งก็เป็นจุดเล็กๆหลายๆจุด
อืมอันนี้เมื่อไหร่ครับ
ประมาณเดือนเมษา
เดือนเมษาปี
เมษาสี่สี่เอ้ห้าสี่
เดือนเมษาปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
มาดูฟิล์มแล้วก็เห็นเหมือนเงาเป็นก้อนเนื้อ
ครับ
ก็เลยต้องส่องกล้อง
ส่องกล้องเข้าไป
ส่องกล้องเข้าไปที่ปอดเพื่อคีบเอาชิ้นเนื้อก้อนนั้นเอา เอามาตรวจนะคะ
ตอนนี้คุณหมอเริ่มสงสัยแล้วว่าไม่ใช่วัณโรค
ค่ะ ค่ะคือไม่ใช่แน่นอนแล้วผลออกมาแล้วว่าไม่ใช่วัณโรค
คือวัณโรคตรวจก็ไม่เจอ
ไม่เจอนะคะ
ก็เลยให้ลอง ซี ที สแกนแล้วก็ลองจะเจาะเอาชิ้นเนื้อออกไป
ค่ะ ค่ะเพราะเห็นก้อนเนื้อ
ตอนนั้นกลัวไหมฮะ
ก็ไม่เคยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลก็เลยไม่ทราบว่าทำยังไงบ้างก็หมอให้ทำอะไรก็ทำอะค่ะ
อืม ก็ทำที่บ้านมีประวัติใครเป็นเกี่ยวกับมะเร็งอะไรไหมฮะ
ไม่มีค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็โรคชรา
เป็นโรคชราญาติพี่น้องก็ไม่ได้มีใครมีมีทางด้านนี้เลย
ค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้ว
ก็
ก็ให้คุณหมอตรวจไป
เอาชิ้นเนื้อออกมา
ครับ
พอฟังผลหมอก็บอกว่าคุณเป็นมะเร็งระยะสี่ห้า
ระยะสี่
สี่ถึงห้า
ระยะสี่ถึงห้า
คือสุดท้าย
จน คือระยะสุดท้าย
หมอบอกว่ารักษาไม่หายนะครับคุณป้า บอกว่ารักษาไม่หายก็ตอนนั่งฟังก็
ใจเสียไหมฮะ
หมอก็ถามว่าตกใจไหมบอกก็ยังเฉยๆอยู่เพราะว่าอายุก็หกสิบแล้วอยู่คุ้มแล้วอย่างนี้นะหมอ
ไม่กลัวไม่อะไรเลยเหรอฮะ
หมอก็บอกถ้างั้นป้าอยู่ได้อีกนานอย่างนี้
เออผมว่าถ้าเกิดมีคนมีคุณหมอบอกใครในที่นี้ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยอย่างแรกเลยหน้าต้องถอดสีก่อน
อาจารย์หมอก็หันมามองไม่ตกใจเหรอป้าบอกเฉยๆแล้วค่ะเพราะลูกก็โตแล้ว
ทำใจได้เหรอฮะ
ค่ะก็คิดอยู่แล้วตั้งนานแล้วว่าน่าจะมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ทด
โอ้คือสันนิษฐานตัวเองเลยว่าน่าจะเป็นมะเร็ง
เพราะระยะตรวจมันไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก็สแกนเดี๋ยวก็ ส่องกล้องอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าก่อนหน้าที่จะไปตรวจเนี่ยมีการกินยามีการทานอาหารเสริมอะไรที่แบบว่าเหมือนเตรียมใจไว้ก่อนมีไหม
อ๋อไม่ค่ะ ยังค่ะ
ไม่มีเลย
ค่ะ ก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ก็คือถ้ามันจะเป็นก็เป็นไป
ค่ะก็พอหมอบอกว่าเป็นหมอก็บอกไปหาที่รักษาเพราะที่นั้นไม่มีไม่ได้รักษา บอกป้าต้องไป โรงพยาบาลที่เขารักษาโรคมะเร็ง
วิธีการรักษาเป็นยังไง
อ่าผ่าตัดไม่ได้
อืม
อ่าฉายรังสีไม่ได้
หืม
ให้ยาเคมีได้อย่างเดียว
ผ่าตัดไม่ได้
ค่ะ
ก็คือจะตัดทิ้งอะตัดไม่ได้
ใช่ ค่ะ
ฉายรังสี
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
ก็คือได้แต่เคมีบำบัดก็คือคีโม
เคมีอย่างเดียวค่ะ ค่ะ
อาจารย์ครับ วิธีการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยพื้นฐานก็จะมีสองสามสองสามวิธีการที่ผ่านมาถูกไหมฮะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าผ่าตัดได้ถ้ามันเป็นก้อนอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ก้อนไม่ใหญ่นักอะไรเงี้ยเพราะมันจะต้องตัดปอดออกใช่ไหมฮะอันนั้นเขาก็อาจจะผ่าตัดได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นตั้งครึ่งปอดแล้วก็ยังเป็นจุดเล็กๆกระจายอย่างนี้มันตัดไม่ได้
ค่ะเพราะหมอบอกอยู่ระยะ
อืม
ค่ะ
กระจายแล้ว
คือคุณหมอสองโรงพยาบาลก็วินิจฉัยตรงกัน
ตรงกันค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะก็เริ่มจากการที่จะให้เคมีบำบัด
ให้เราให้เคมีบำบัดก็มาเจอ ไทรอยด์เป็นพิษด้วย
โอ้
<laughs>
แล้วแล้วมันมันมีผลกระทบกันไหมฮะ
ก็ไทรอยด์เป็นพิษหมอก็ให้ไปรักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
อืม
ที่โรงพยาบาลนั้นก็บอกว่า ทานยาสองปีก็หาย
อ่าไทรอยด์เป็นพิษก็ตัดไปเพราะทานยาให้หายไปได้
อ่ะ นะตัดไปค่ะ ค่ะก็รักษาต่อเนื่อง
อ่าแต่ว่าเคมีบำบัดนี่ต้องให้จำนวนกี่ครั้งฮะ
เคมีบำบัด หมอไม่ได้บอกว่ากี่ครั้งก็ให้แล้วก็ ต้องเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ดูตลอดว่า
อืม
ว่าผลเป็นยังไง
คุณหมอบอกไหมครับว่าให้เคมีบำบัดแล้วจะหายหรือไม่
พยายาม โอ้ก่อน
หรือระยะสุดท้ายที่จะใช้ชีวิตอยู่ไปเนี่ยมีบอกไหมฮะ
<laughs> ก่อนก่อนที่จะให้ยาคุณหมอก็ต้องเรียกไปฟังก่อนว่าผลผลการของการให้ยาเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
อืมอืม
มีตั้งสิบเจ็ดหรือยี่สิบเจ็ดอย่างจำไม่ได้ มีท้องเสียมี
อ่าท้องเสียท้องผูก
อาเจียน อามีทุกอย่างเลยฮะผมร่วง
ผมร่วงผิวดำอะไรต่างๆก็คือเป็นอาการแพ้ของของคนที่ให้เคมีบำบัดทั่วๆไป
ฮะเนี่ยเล็บเล็บดำอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะปากเป็นแผล
แล้วคุณหมอบอกไหมว่าจะหายหรือไม่
หมอบอกว่าไม่หาย
หมอคุณหมอบอกไม่หาย
มาบอกว่าไม่หาย
แล้วจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
ก็ต้องลองให้ยาดูหมอบอก
อ๋อ
อ่าก็ก็ให้อ่านไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่าผลข้างเคียงแล้วเราจะให้ยาไหมเราบอกให้
อืมอืม
หมอก็เริ่มให้ ให้ยาเคมี
ให้อยู่กี่ครั้งนะฮะ
ให้ขวดแรกในอาการ เริ่มเริ่มมีอาการพวกแพ้ใช่ไหมคะ
ครับ
ญาติมาเยี่ยมก็ ตกใจอ่ะพอรู้เป็นมะเร็งก็เอา
อืม
น้องสาว
ครับ
อยู่ฉะเชิงเทรา ก็เอาบีมมาให้สี่ขวด
พอรู้จักว่าเป็นพอรู้ว่าเป็นมะเร็งปุ๊บ
อ่า
เอาบิมมาให้
โดย ค่ะโดยไม่ได้บอกอะไรเลยบอกให้ทานเนี่ย
เอาเอาสีอะไรมาให้
สีขาวอะค่ะ
ขวดขาวๆสีเขียวๆ
ค่ะ ค่ะนั่นแหละ
อ่าขาวๆเขียวๆอ่ะนะฮะอ่าอ่า
นะฮะนะ บีมมาให้ก็ให้ทาน แปดเม็ดต่อวัน หลังก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงสอง
ครับ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
วันละแปดเม็ด
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เริ่มทานก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเพราะอีกอาทิตย์หนึ่งต้องไปคีโมอีกแล้ว
เขาบอกไหมว่าให้ทานเพื่ออะไร
เขาก็ยังไม่ได้บอกค่ะ
รู้แต่ว่าอ่ะพี่ทานซะ
อาทาน
พี่ก็ทานโอ้เชื่อคนง่ายนะเนี่ย
ก็ไม่ไม่มีอะไรเลยบางคนมาก็หิ้วเป็นต้นไม้มาให้บางคนมาก็หิ้วเป็นน้ำก็
เอาต้นไม้มาให้
เป็นต้นไม้ว่ากินใบมันอะไรมันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่ะมีหลายสูตรว่างั้น
มีเป็นขวดน้ำสีดำๆอะไรอะไรมามีเยอะแยะโอ้โหเต็มบ้านเลยยา
อืมอืมอ่ะถ้างั้นฉันก็ทานหมดเลย
ไม่ทานไง
เอาเลือกทานแต่อันนี้อันเดียว
อาทานเพราะว่าเป็นคนทานยายาก
อ๋อเอาแต่เลือกทานบิมอย่างเดียวเพราะมันเป็นแคปซูลแล้วมันทานง่ายสะดวก
ถ้าทานง่ายค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วทานแล้วไป
ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เพราะว่า คีโมทุกเจ็ดวัน
ครับ
ก็ไปตรวจ พอพอก่อนคีโมนี่หมอต้องเจาะเลือดดูเกล็ดเลือด
ครับ
ก็ไม่ผ่านไม่ผ่านก็ต้องอยู่โรงพยาบาลให้เลือด
เกล็ดเลือดต่ำ
ค่ะ
อืม
ให้เลือดนอนสองคืนแล้วก็เช้าก็ให้เลือดแล้วก็กลับบ้านได้ แต่ก็เราก็ต้องทานบีมเริ่มทานบีมต่อเนื่องไปอาทิตย์ที่สอง
ครับ
พออาทิตย์ที่สามต้องไปคีโมอีกคราวนี้ผ่าน
อืม
เกล็ดเลือดผ่าน
คือเกล็ดเลือดอยู่ในระดับที่
ผ่านให้ยาได้
แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้อ่า
ค่ะ ให้ให้ให้เคมีได้
ให้เคมีได้
ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าเกล็ดเลือดไม่ถึงเกณฑ์เนี่ย หมอก็ไม่กล้าให้ยาเคมี
ทราบไหมครับว่าทำไมถึงถึงเกล็ดเลือดมันถึง อยู่ในระดับที่ให้ยาได้
ก็ตอนนั้นก็ยังยังไม่ได้คิดอะไร
คุณหมอบอกว่ายังไงฮะ
คุณคุณหมอก็จะบอกแค่ว่าอย่างพอตรวจเสร็จหมอว่าอาป้าคุณป้าวันนี้เกล็ดเลือดผ่านนะให้ยาได้
อ๋อคือเจาะเลือดก่อน
อ่า ต้องเจาะเลือดก่อนเจาะเลือดเอ็กซเรย์ทุกครั้ง
อืม อ่ะถ้างั้นผมขออนุญาตขอเป็นความรู้อาจารย์ทั้งสองท่านครับว่าเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยไม่สามารถให้คีโมได้ จะเกิดผลอะไรถ้าเกิดให้ไป
คือคีโมเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าเซลล์มะเร็งอย่างเดียว
ครับ
มันก็ทำลายเซลล์ของร่างกายด้วย ทีนี้เกล็ดเลือดนี่มันสำคัญใช่ไหมฮะ เพราะมันเป็นตัวที่มีบาดแผลหรือมีอะไรมันจะเป็นตัวหยุดเลือด
อืม ครับ
ถ้าไม่มีถ้าเกล็ดเลือดต่ำมันก็อาจจะมีเลือดออกทางหูทางจมูก
อืม
ทางตาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ
อืม
ถ้าไปเจอบาดแผลเล็กๆน้อยๆเลือดก็อาจจะไหลไม่หยุด
ครับ
อันนี้ก็เป็นอันตราย
ก็เป็นอันตรายกับผู้ป่วยเอง
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นระดับเลือดเนี่ยเม็ดเลือดเนี่ยมันจะต้องอยู่ในระดับมาตรฐานที่สามารถให้ยาได้นะฮะ
คือในโดสที่สามเนี่ยหลังจากทานบิมไปแล้ว
ค่ะ
กี่สัปดาห์ฮะ
ก็สามสัปดาห์
สามสัปดาห์งั้นต้องถามอาจารย์พิเชษว่า เป็นผลของบิมหรือเปล่าฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
อาจารย์ยืนยันว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกรายนะที่ทำคีโมเนี่ยเกล็ดเลือดจะตก
อืม
แล้วก็เม็ดเลือดขาวก็จะลด
ครับ
และนั่นคือสาเหตุที่ติดเชื้อ
อืมฮึ
เมื่อกี้บอกว่าติดเชื้อง่าย
ติดเชื้อง่าย
อืม
ติดเชื้อหวัดเชื้ออะไรจริงๆแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีปัญหามากๆแล้วอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก็จากการติดเชื้อนี่แหละจากการคีโมนี่แหละไม่ใช่จากมะเร็งนะฮะไม่จากตัวมะเร็งเอง
ครับ ครับ คือคุณภาพชีวิตมันตกลงเลย
มันหมดอ่ะมันมันมันสภาพจิตใจก็ก็แย่นะครับ
ครับ
ที่แย่ที่สุดก็คือว่า
แย่มากๆเลย
โอ้ยอยู่มีชีวิตอยู่ไปทำไมเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าหากว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ภูมิคุ้มกันยิ่งลดเข้าไปใหญ่เลย
อื
นะครับ
ม
ไอ้ตรงเนี้ยภาวะตรงนี้ถ้าหากว่าคนที่ไปทำคีโม ไม่ได้รับการบีบไม่ได้รับการอธิบายให้ชัดเจน
ครับ
เขาจะไม่เข้าใจ
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครจะทำคีโมก็ต้องก็ต้องยอมรับกับสิ่งเหล่านี้แต่นี่หมอก็ให้ดูนะให้ดูยี่สิบเจ็ดอาการใช่ไหม
ครับ
แต่เราก็ยังไม่คิดว่ามันจะรุนแรงอย่างนี้ใช่ป่ะโอ้พอเอาก็จริงๆโอ้โหมันแรง
ครบ
อืม
รู้งี้อาจจะเปลี่ยนใจ
ครบทุกอย่างเลย
<laughs> ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างเลย
ครบทุกอย่างเลย
บางอย่าง
ปัจจุบันนี้ให้ไปกี่โดสนะฮะ
สามชุดแล้วค่ะชุดละหกขวด
ชุดละหกขวดเรียบร้อย ครบ ครบเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
คุณป้าแข็งแรงมาก น้ำหนักขึ้นจากสี่สิบกว่ากิโลเป็นห้าสิบหก
เพราะดูผิวพรรณหน้าตาเนี่ยนะ บอกได้เลยนะว่าไม่เหมือนคนป่วยเลยฮะ
ก็ใครๆก็บอกไม่เหมือนคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเลย
ใช่เพราะคนเป็นมะเร็งนี่ผมสังเกตเห็นอย่างแรกคือผิวจะคล้ำมาก ผิวจะคล้ำแล้วก็สู้ผอม ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแต่คุณป้าดูสดใสมาก เออ
ก็ทาน
ได้บอกคุณหมอไหมฮะว่าไปทำอะไรมา
อ๋อบอกตอนที่จะมาเนี่ยค่ะ พอขอหลักฐานการรักษามาให้ดู
อืม
บอกว่าคุณหมอถามจะเอาไปทำอะไร บอกว่าพอดีทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วิจัยเรื่องมังคุดอยู่
ครับ ครับ
จะไปให้ดูเพราะคุณป้าทานอยู่
อืม อืม
คุณหมอก็เลยให้ถ่ายเอกสารมาหมดเลย
อืม อืม ซึ่งก็ดีจะได้เป็นหลักฐานแล้วก็เป็นข้อมูลในการที่เราจะมานำนำมาให้สำหรับผู้ที่กำลัง จะเป็นมะเร็ง แล้วจะต้องปรับคุณภาพชีวิตตัวเองก่อนที่จะเข้ารับการรักษา
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนั้นป้าก็ยังไม่ทราบที่ซื้อ
อืม อืม
เพราะว่ามีแต่ญาติส่งมาให้
ครับ
ในช่วงใกล้น้ำท่วมหรืออะไรเนี่ยก็ขาดการติดต่อหรืออะไรนะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้ทาน
เออ
ไม่ได้ทานก็เริ่มอีกแล้ว
เออฮะ
พอให้ยามันก็เริ่ม
ก็เริ่ม
อาการ
เริ่มมีอาการอีก
ต้องนอนโรงพยาบาลอีกครั้ง
อ๋อ คือได้มาเห็นผลของมันอีกทีก็คือตอนที่เราหยุดรับประทานบิม
ค่ะ
แล้วต้องไปให้คีโม
ฮะ
อันนั้นเห็นเลยว่าผลข้างเคียงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ค่ะก็เลยรีบให้เขาส่งมาเขาก็ส่งทางไปรษณีย์มาให้
ครับ
ก็ไม่ได้มาเยี่ยม
เนี่ยทานมาโดยตลอด
ทุกวันนี้ก็อาค่ะก็เลยเป็นสมาชิก
อ่าฮะ
ค่ะก็ทาน
สุขภาพคุณภาพชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากจนคีโมหกขวดหลังเนี่ยชุดหลังเนี่ย คุณหมอบอกดีขึ้นมากเลยคุณป้าแข็งแรงมากเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ตรวจอะไรก็ มะเร็งก็จะอยู่กับที่
ไม่ขยาย
ไม่กระจาย
อ่าฮะ
อ่ะ บอกตอนนี้ยามันคุมคุมอยู่นะคุณป้าตอนนี้หยุดนั้นหยุดหยุดคีโมมาสองสามเดือนแล้ว
อืม ครับ ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าขณะนี้เรากลายเป็นบุคคลพิเศษไปแล้วนะครับเรามีโชคดีมากกว่าคนอื่นที่เรามีสิทธิ์เป็นมะเร็ง
ได้สิทธิพิเศษ
มีสิทธิพิเศษ
แจ็คพอต
แล้วก็เมื่อเราเป็นบุคคลพิเศษเราก็ต้องดูแลตัวเองพิเศษกว่าคนอื่น ไอ้ที่เราใช้แล้วมันทำให้ดีขึ้นอย่าเพิ่งหยุดนะครับ
ครับ
สักปีสองปีอะนะฮะเราอาจจะใช้น้อยลง
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุด ไอ้ตัวที่วิ่งมันวิ่งไล่เซลล์จัดเซลล์มะเร็งกินหรือจัดการกับเซลล์มะเร็งเนี่ย
อืม
มันจะหมด ทีนี้เซลล์มะเร็งมันโตเร็วมากนะ
ค่ะ
เราอาจจะมีการฉายแสงมีการทำคีโมจัดการมันยังไงยังไงมันก็ไม่หมดหรอก
ครับ อืม
นะมันจะหลบซ่อนอยู่ตรงไหนสักเซลล์หนึ่ง เมื่อไหร่ที่เราไม่มีภูมิคุ้มกันที่ชัดเจนเมื่อไหร่ที่เราเผลอโอ้โหมันออกมาเต้นระบำให้ดูนะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะขยายอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องควบคุมไม่ให้มันโผล่มาให้เห็น
อ่า
อืมอืมอืม
นะครับ ถ้าทางที่ดีก็ให้มันหมดไปจากร่างกายไปเลยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เอ ไอ หมดเนี่ยมันมันคงจะยากอ่ะผมว่าทุกคนก็ยังมีเซลล์มะเร็งเหลืออยู่ทุกคนเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้องใช้
ครับ ครับ
ควบคุม สร้างร่างกายของเราให้เม็ดเลือดขาวมีความสามารถก็คือให้มีความสามารถพิเศษในการจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเราพิสูจน์มาแล้วว่าแคปซูลของเรามันทำเช่นนั้นได้
ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้บรรยายให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ได้ยังไงนะครับอาจารย์ครับอย่างนี้อย่างกรณีของพี่คุณป้าประจงเองเนี่ยก็คือทานต่อเนื่องจากนี้ไปได้
ครับ
ในใน ขนาดไหนฮะ
ผมว่าสักวันละหกเม็ดอ่ะ
ป้าทานแปดเม็ด
โอเคครับแปดเม็ด
ต่อวัน
คือถ้ามีกำลังทานก็ทานได้
ครับ
เพราะมันไม่มีเกินปริมาณ
คือบางคนทานสิบสองเม็ดสิบห้าเม็ดเพื่อจะความให้เกิดความแข็งแรง
อืมอืม
มีไกด์ที่ญี่ปุ่นคนหนึ่งบอกกินวันละสิบสองเม็ดเพื่อจะสามารถทำงานแปดสิบแปดชั่วโมงอะไรเงี้ย
โอ้โห
เขาก็ว่างก็ไปคือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเอ่อมันเป็นสิ่งที่ทำจาก สารสกัดธรรมชาตินะฮะ
ครับ
ถั่วเหลืองงาดำฝรั่งบัวบกมังคุดเรากินมาแล้วทั้งนั้นนะครับเพียงแต่เราเอาตัวสำคัญสำคัญเนี่ยมาผสมกันให้เสริมประสิทธิภาพในลักษณะที่ไปสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล แล้วสร้างเม็ดเลือดขาวของเราให้ทำหน้าที่จัดการกับเซลล์มะเร็ง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปลอดภัยเราปลอดใช้ปลอดภัยเพียงแต่ให้มาเสริมประสิทธิภาพตรงนี้
ครับ อืม
แล้วสร้างร่างกายของเราให้แข็งแรง ของเราไม่ใช่เป็นยา หรือสารเคมีที่ไปวิ่งไล่จัดการกับเซลล์มะเร็งเอง ของเราสร้างเม็ดเลือดขาวในตัวเราให้มีความสามารถตรงนั้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมล่ะถ้าเราแข็งแรงเอง
อืม
ไม่ใช่เป็นการให้ยาซึ่งจัดการกับเซลล์ที่มันเจริญเติบโตเจอมะเร็งปุ๊บฆ่าเจอเม็ดเลือดขาวก็ฆ่าเจออะไรก็ที่มันเจริญเติบโตเร็วก็ฆ่า
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการอย่างนี้มันเป็นวิธีการที่ ธรรมชาตินะครับ
คือเป็นวิทยาการสมัยใหม่
ครับ
ในการที่จะดูแลสุขภาพนั่นเองก็ขอให้ อยู่อย่างนี้ มะเร็งจะอยู่กับเราก็ให้มันอยู่ไป
ก็อยู่แบบเป็นเพื่อนกัน
อยู่เป็นเพื่อนกันไปแต่ขอเรามีคุณภาพชีวิตอยากกินอยากเที่ยวอยากทำอะไรก็ทำได้ตามปกติ
<laughs> ค่ะ คือ นะก็จะมีอาการบ้างแบบถ้าเหนื่อยก็จะไอหน่อยอะไรเงี้ยอ่านะเป็นหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติเพราะเราเป็นเกี่ยวกับปอด
เอาก็พักเออนะฮะ เออ แล้วเดี๋ยวอีกสักเก้าสิบเนี่ยค่อยเป็นไข้หวัดใหญ่
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ไข้หวัดใหญ่ก็ระวังจะไม่เป็นเหมือนกันนะ ถ้าหากกินแคปซูล
มันจะไม่มีเลยนะ เอาละครับขอบคุณคุณป้าประจงนะครับขอบคุณมากครับ